ตอนนี้ก็อยู่ที่ หน้างานแล้วนะครับ ตอนนี้บรรดา เอฟ ซี ของไรอันก็มานั่งรอ ฮะ
ร้อนเลยลูกอร่อยลูก
นี่ ก็ไรอันจะมาเล่นตอนสองทุ่มครึ่งนะครับเราก็ หาอะไรรองท้องกันก่อน ลูกแป้งนะ <laughs> โอเค ก็มาถึงตั้งแต่ตอน สี่โมงเย็นนะครับ นี่ก็ต้องนั่งรอประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง กว่าที่จะได้เล่นคอนเสิร์ตนะครับยังไงก็ ฝาก เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่องมดตะนอยอ่างทองด้วยนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็แม่ลำดวนอ่างทองนะครับก็สามารถที่จะ ติดตาม ดูคลิปต่างๆของไรอันได้นะครับ